วันนี้ได้มีโอกาสครับผมมาลงพื้นที่ครับผมติดตามสอบถามหลังการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับผมและปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ครับผมที่สวนของคุณพี่หยังเนาะครับ
บรรจงจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ บรรจงบ้านหยังครับผม
มันโคกสำราญจ้า
ครับบ้านโคกสำราญตำบลหนองหลวงครับผมอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมครับผมเป็นจังไดครับเป็นที่น่าพอใจบ่ครับผมหลังการใส่
ตำบลหนองหลวงจ้ะ จ้า จ้า ก็ดีดีขึ้นอยู่จ้าดีขึ้น
ดีขึ้นบ่ครับ ดีขึ้นจากเดิมนะครับเนาะ
จ้า
ไอประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับดีขึ้นจากเดิมนี่
ห่วย
จากการจากการก้อนใส่กับหลังใส่จริงๆครับผม
ตั้งแต่กี้ขายก็ได้เทื่อละสามสอบสี่สอบมาจ้ะเดี๋ยวนี้มันก็ได้หกสอบเจ็ดสอบอยู่จ้ะ
สามสอบ อ๋อก็เกือบเกือบเท่านึงเนาะเกือบเท่านึงแต่ก็ดีขึ้นมาครับผม
จ้า จ้า จ้า
อันนี้ยางหกมีดนะครับเนาะ
จ้า
ยางหกมีดครับผมไอพันหกร้อยนะครับหกร้อยยอดดำ
จ้าหกร้อยจ้า
ครับผมหกร้อยกับหกร้อยยอดดำปลูกฟ้าปนกันไปนะครับเนี่ย
จ้า จ้า
โอ้ยางขึ้นแน่นดีเลยครับผมก้อนยางครับผม <laughs> ยางหกมีดใส่ขอเบิ่งการยศจักหน่อยนะครับผม การยศของน้ำยางโอ้กรีดยางสวย
อ้าว
บางเฉียบเลยครับผมมืออาชีพ คือดังควายแต่ฝนมีดเข่าป่ะครับผม
มันเปลือกนิ่ม
โอ้เปลือกมันเนียม <laughs> คือดังควายแท้สันดอกคือแจ๊ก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 ค่อยๆนึงสันดอก
แต่กี้ว่ามันอันสั้นต้น ข้วยเบิดพุ่น
อ๋อ อ๋อมันแข็งป่ะครับตะกี้ใส่อันนี้ป่ะครับนี่
แม่น จ้าอันนี้ละสีด
จักเทียแล้วจักรอบแล้ว
สีดสามเทื่อแล้วจ้ะ
สี่สามรอบแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ก็คืออัตราผสมก็คืออย่างผมแนะนำเนาะครับครับผมแต่ก็แตกต่างจากบ่ฉีดยนต์ป่ะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะมันกรีดง่าย
น้ำมันกรีดง่ายน้ำยางก็ได้เพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะครับโอเคครับผมเบื้องการยศของน้ำยางนะครับผม
จ้ะ จ้ะ
ครับจะเหนียวจะข้นเลยครับเหนียวเนึบเนาะโอ้เหนียวเนึบดีครับผมโอเคฝากไอ้ให้ผมจักหน่อยนะคนที่ยังบ่ทันเปิดใจใส่ได้ผู้ที่ใส่แล้วครับผมมันเป็นยังไงความรู้สึก
จ้ะ จ้ะมันก็ดีขึ้นนะจ้ะเพิ่มผลผลิตขึ้นอยู่จ้ะยางจากเคยแข็งๆจั่งซี้ก็ อั่น กรีดง่ายจ้ะ
อ๋อ
จ้ะหน้ามันก็นิ่มขึ้นจ้ะ
หนามันก็นิ่มไป
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจ้ะ
เพิ่มขึ้นอาจจะบ่หลายเนาะเพราะว่าความสมบูรณ์ของอันนี้มันก็ตาม
จ้ะ มันก็เป็นนำสภาพดินนะจ้ะ
ครับตามตามสภาพดินแต่มันก็ถือว่าดีขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะแต่ว่าถือว่าดีขึ้นจั่งได้สั่งซ้ำพู้นล่ะ <laughs> จ้ะ
<laughs> ครับผมโอเคครับผมครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากจังหน่อยนะครับผมร้านปุ๋ย
จ้า
โอ ทู เอเวอเรสต์ อำเภอสองดาวครับผมลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากทดลองใส่ที่ของสวนคุณพี่บรรจงเนาะครับผมครับอยากใส่คือเพิ่นกะร้านตั้งอยู่เส้นไอ้ส่องดาวสว่างแดนดินนะครับผมติดกับร้านมันติดกับตรอครับผมตรวจสภาพรถของสองดาวหรือผู้ใดมาบ่ถือกะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับผมศูนย์หกสามครับผมแปดหกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสวัสดีครับครับ
จ้ะ จ้า